วันนี้เราจะมารีวิวเคสจากแบรนด์ COOLER MASTER รุ่น NR200P นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวสินค้าจากร้าน C.S. IT Systems กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่น้องวสันต์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเคสจากแบรนด์ COOLER MASTER รุ่น NR200P นะครับ ก็เป็นเคสที่มีขนาดเล็กเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีพื้นที่ในการวางเคสนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากครับ หรืออยากจะพกเคสไปไหนมาไหนในต่างจังหวัดนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางบ่อยๆนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคของตัวเคสนี้กันคร่าวๆกันก่อนนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวขอดู manual ก่อนนะครับ manual ตัวเคสนะครับผมก็จะมีความยาวของเคสนะครับ จะอยู่ที่ 37.6 เซนนะครับผมแล้วก็มีหน้ากว้างของเคสครับอยู่ที่ 18.5 เซนนะครับ และมีความสูงของเคสนะครับ ตั้งแต่ตรงด้านล่างนี้จนถึงด้านบนนะครับ อยู่ที่ 29.2 เซนนะครับ ส่วนตัวเมนบอร์ดของเคสตัวนี้ครับที่ support นะครับ ก็จะเป็นเมนบอร์ดที่มีขนาดที่เรียกว่า ITX นะครับผมก็คือเป็นบอร์ดที่มีขนาดเล็กมากครับ ตัวก็ประมาณฝ่ามือนะครับผม ก็ค่อนข้างจะตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผมตัวนี้
Okay.
แล้วก็ตัวเรื่องของการ support ต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็ support ชุดน้ำครับผมชุดน้ำตัวนี้สามารถใส่ตั้งแต่ที่ 240 จนถึง 280 เลยนะครับสำหรับเคสตัวนี้ ว้าวถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเคสตัวเล็กที่รองรับชุดน้ำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดอื่นๆกันเพิ่มเติมนะครับอ๋อตัวกราฟิกการ์ดนะผมสำหรับตัวการ์ดจอนะครับ ตัวการ์ดจอตัวนี้สามารถ support ความยาวได้สูงสุดอยู่ที่ 33 เซนติเมตรนะครับ หรือ 330 มิลนะครับผม และรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีฝาข้างนะผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นฝาข้างแบบปิดกับแบบกระจกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูกันอีกทีนึงนะครับโอเคคราวนี้เราจะมาดูสินค้าที่แถมมากับตัวเคสกันนะครับผมเบื้องต้นก็จะมีกล่องแบบนี้มาให้นะครับ อยู่ในตัวเคส แล้วก็มีฝานี้นะครับผมนี่ฝาแบบนี้เลย ตามนี้ก็จะเป็นฝากระจกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกระจกกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกที่เรียกว่ากระจก Tempered Glass นะครับผมตัวนี้ก็มีห่อมาอย่างดีนะครับกันกระแทกกันอะไรมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่แบบนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับเบื้องต้น ส่วนตัวนี้ก็แกะไม่ยากนะ เคสตัวนี้ก็เปิดฝาได้โดยที่ไม่ต้องขันน็อตเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าง่ายมากเลยโอเคเดี๋ยวเราลองใส่เข้าไปดูนะครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวกล่องนะครับ ตัวในกล่องนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะมีพัดลมแถมมาให้2ตัวนะครับ เป็นพัดลมขนาด 12 เซนนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีไฟนะครับ แล้วก็มีตะแกรงมาให้ด้วยครับผมกันแบบว่าพวกสายไฟไปโดนหรืออะไรไปโดนอย่างนี้นะครับ มีให้ทั้งหมด2ตัว ตามนี้เลย นะครับ ก็จะมีพัดลมมาให้ทั้งหมด2ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ในชุดนี้นะครับผมก็จะมีสายไฟมาให้นะครับผมเป็นสายไฟที่พ่วงพัดลม2ตัวเข้าด้วยกันนะครับ แบบนี้ สายไฟพ่วงพัดลมเข้าหากันนะครับ แล้วต่อเข้าเมนบอร์ดนะครับ โดยใช้สายไฟเพียงเส้นเดียวนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ เราข้ามจากตัวพัดลมมานะครับ เรามาดูใต้กล่องกันดีกว่าครับ ใต้กล่องมีอะไรบ้าง ก็จะมีถุงน็อตกับ cable tie นะครับ แบบนี้เลยไว้สำหรับประกอบคอมต่างๆนะครับ ไว้เก็บสายเก็บอะไรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีสาย riser card นะครับ ก็เป็นสายไว้สำหรับวางการ์ดจอแนวตั้งนะครับ สาย riser card ตัวนี้ แต่สาย riser card รุ่นนี้จะเป็น PCI 3.0 นะครับ ที่แถมมากับเคสตัวนี้ โอเคครับ เราจะมาดูที่รายละเอียดของตัวเคสคอมพิวเตอร์ตัวนี้กันนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะถอดฝากระจกข้างเคสนี้ออกก่อนนะครับ เบื้องต้น นี่ เดี๋ยวเราแกะออกมาแล้ว โดยตัวฝาเบื้องต้นที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นแบบ Airflow นะครับ ตามนี้เลยก็จะมีรูให้นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ แล้วก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้แบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวข้างๆนะครับก็จะเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ ตามนี้ไว้เวลาเราวางแล้วติดก็สามารถยึดได้ง่ายนะครับ นี่แบบนี้เลย
Okay.
ส่วนตัวหลังเคสนะครับผม หลังเคสก็ถอดออกเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์กรองฝุ่นเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แล้วก็เป็น Airflow เหมือนกันด้วยครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมาแกะไปดูทีละชิ้นๆกันนะครับ ส่วนตัวข้างๆนี้นะครับเดี๋ยวเราขันออกมาก่อนเนาะจะได้เห็นพร้อมกัน ส่วนตัวข้างๆตรงนี้นะครับ ตัวข้างๆนี้ก็จะเป็นที่ไว้สำหรับวางชุดน้ำปิด 2 ตอนหรือ 280 ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะอันนี้ต้องมีเลือกนะครับว่าเลือกว่าจะใส่ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดา หรือจะใส่เป็นชุดน้ำไว้ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะใส่เป็นตัวชุดพัดลมนะครับสำหรับเคสลูกนี้ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะใส่เป็นชุดพัดลมนะครับ ก็จะต้องเอาตัวเพจนี้ออกนะครับ เพราะว่าตัวชุดพัดลมเนี่ยจะสูงขึ้นมา แล้วก็ถ้าหากว่าเรื่องของชุดพัดลมนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอย่างนี้ พัดลมอ่ะถ้าใส่กับฝาข้างที่เป็นตัวธรรมดานะครับ จะใส่ได้สูงสุดอยู่ที่ 15.5 เซนนะครับ ถ้าเป็นฝาข้างกระจกนะครับ จะใส่ได้ที่ 15.3 เซนนะครับสำหรับเคสรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราใส่ชุดตัวพัดลมนะครับ ชุดลมที่เป็นพัดลมนะครับ เราจะไม่สามารถใส่ตัววางการ์ดจอแนวตั้งได้นะครับสำหรับเพจตัวนี้นะครับ มันจะมีที่วางการ์ดจอแนวตั้งให้ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็สำหรับตัวนี้ครับไม่สามารถวางชุดน้ำปิดด้านบนได้ครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้วางแต่ตัวพัดลมที่แถมมาให้ได้อย่างเดียวนะครับทั้งหมด2ตัวเอามาติดด้านบนตรงนี้ได้เลย ตามนี้เลยครับส่วนตัว vertical นะครับผม vertical สำหรับตัวที่เป็นตัววางการ์ดจอแนวตั้งนะครับการ์ดจอแนวตั้งก็แอบเสียใจนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเขาไม่สามารถใส่ความยาวที่เป็น3สล็อตได้นะครับวางได้แค่สูงสุดคือ2สล็อตนะครับแต่ว่าตัวเพจที่ใส่3สล็อตได้จะเป็นการ์ดจอแนวปกตินะครับผมตามนี้เลยแต่ถ้าใส่การ์ดจอที่เป็นแนวปกตินะครับที่ว่าเป็นตัว3พัดลมนะครับเราก็สามารถใส่ชุดน้ำปิดไว้ตรงนี้ได้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ติดไว้ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้มีรูปตัวอย่างให้ดูมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราจะมารีวิวเคสกันแบบคร่าวๆนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนตัวหน้าเคสก็แกะออกมาได้นะครับแบบนี้เลยง่ายๆเลยก็คือไม่มีน็อตนะครับถอดออกมาได้เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยครับตัวช่องนี้ครับผมก็มีไว้สำหรับเวลาเราใส่การ์ดจอใส่ยากนะครับผมก็ใส่ผ่านช่องนี้แล้วเสียบได้นะครับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาแกะช่องบนออกก่อน เวลาจะเอาฝาบนออกก็แกะฝาข้างออกให้หมดเลยนะครับมันจะได้แกะง่ายๆ โอเคแกะออกมาแล้วด้านบนนะครับผมก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นเหมือนกันนะครับตัวนี้แต่รู้สึกว่าจะติดมานะครับผมเวลาแกะออกมาเนี่ยอาจจะต้องดึงสลักออกนะครับมันจะมีสลักล็อกเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับผมล็อกเป็นจุดๆก็ต้องง้างออกมาหน่อยนึงนะครับตัวนี้ โอเค แล้วตัวขาล็อกพัดลมนะครับของ cooler ที่เขาให้มานะครับเขาจะมาเสียบเข้ากับล็อกตรงนี้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นด้านบนจึงทำมารองรับแค่พัดลมของตัวชุดนี้นะครับ ส่วนตัว ด้านบนเคสนะครับผมตัวพอร์ตต่อนะครับก็จะมีเป็นปุ่มสวิตช์1ปุ่มสวิตช์เปิดปิดอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีตัวเป็นช่อง USB 3.0 นะครับให้ทั้งหมด2ช่องแล้วมี Audio ให้ช่องหนึ่งนะครับตัวนี้ส่วนภายในเคสนะครับตัวนี้ power supply นะครับก็จะเป็น power supply ที่เป็นขนาดที่เรียกว่า SFX นะครับหรือ SFX-L นะครับ power supply SFX คืออะไร power supply SFX ก็คือ power supply ที่มีขนาดที่เรียกว่าเล็กเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์ ต่างๆนะครับก็จะมีตอนนี้นะครับก็จะมี Corsair Lian Li นะครับแล้วก็มีของแบรนด์ CoolerMaster เองก็ทำนะครับผมที่เป็น power supply SFX นะครับก็จะเป็นไซส์แบบนี้เลยสำหรับเคสตัวนี้ก็จะ support power ที่เป็นขนาด SFX อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็โดยรวมนะครับตัวเคสตัวนี้ก็เป็นเคสที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่วางเยอะนะครับส่วนภายในเคสก็มีพื้นที่ให้ใส่ที่ค่อนข้างเยอะแต่ก็แอบเสียดายนิดหน่อยนะครับที่ว่าเขาใส่การ์ดจอที่เป็นตัว3สล็อตไม่ได้นะครับส่วนตัวที่วางฮาร์ดดิสก์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะว่าเขามีที่วางฮาร์ดดิสก์ให้ตรงนี้อันเดียวครับแต่ถ้าหากว่าลูกค้าใช้เป็นเซตลมหรืออะไรครับก็สามารถใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเคสจากทางแบรนด์
Okay.
CoolerMaster รุ่น NR200P นะครับหากท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตามลิงก์ description ด้านล่างนี้เลยส่วนเคสของแบรนด์นี้ก็มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวสี ม่วงหรือสีเขียวนะครับ ก็สั่งซื้อได้ที่ช่องทางด้านล่างนะครับ และหากท่านใดสนใจอยากให้เรารีวิวสินค้าที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Okay.
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และข่าวสารดีๆ จากทางเราชาว C.S. IT System กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ